อุ้ยลูก ลูกคงพี่น้องจ้าดกกระดกกระแทะ ว้าย เบิ่งพ่อเพิ่นโอ้ยบ่เฮ็ดหยังดอก บ่เฮ็ดหยังดอกจ้าถ่ายรูปซื่อๆอุ้ยลูกจักโตนะ อุ้ยไปแล้วไปแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอุ้ยลูกแปดโตพี่น้องจ้า งามก็งามแท้ๆ ป้าดพี่น้อง เอิงอ้อมซาบัว โอ้ยมวยมาก บางตัวก็ยังสีขาวอยู่พี่น้อง อันอันสีขาวๆน่ะแสดงว่ายังอายุ ออกน้ำหลังเป็นหน่องมู โอ้ยตะแพงตะแพง ใหญ่แล้วอันนี้เป็นบ่าวเป็นสาวบ่แล้วนี่นะ เอ้ยเบิ่งพี่น้องจ้า เบิ่งพ่อก็ห่วงห่วง พุ่นน่ะ เออฮัสิกะเลิก มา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  เอ้ยมาถ่ายรูปมาถ่ายรูปเฮ้ยเพียงว่าตะแพงแท้ <laughs> พ่อก็ห่วงห่วง อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่ได้เฮ็ดหยังดอก อุ้ยพุ่น เข้าใกล้บ่ได้บ่ได้ถือเพียงมาให้กินเลย พุ่นน่ะ ใหญ่เป็นสาวเป็นบ่าวไปแล้วอันนี้น่ะ เหลือสามตัวยังขาวๆอยู่แสดงว่าเป็นหนองหมู โอ้ยแต่หักขนาดพี่น้องจ้า ลูกแปดตัว เป็นสาวเป็นบ่าวบ่เลยจ้านี่นะ น้องจ้ามีดอกบัวน้ำจ้ามองนี่ คงก็หากินในสาบัวนี่จ้าพี่น้อง งามงาม ดอกบัวกับสีชมพู บอกให้แบ่งอัน แบ่งขนมให้ ให้ห่านกับบ่ให้ แล้วว่ามันบ่กินแล้วว่าผัดสิบ่กินเนาะมันก็กินเบิดนั่นแหละ แล้วว่ามันกินนั่นหญ้าตามคลองแล้วว่า เออ โยนขนมให้กินลองเบิง นั่นสิเอเตโน กินอยู่ได้พี่น้อง ต้องใส่คนเอาใหายร้ายอยู่หม่องนี่อุ้ยพุ่นน่ะ เกิดตามธรรมชาติได้พี่น้องบ่ได้แม่นบ่ได้แม่นคนเลี้ยงได้อันนี้ แต่บ้านมันอยู่ไกลคนเนาะ คนก็ สิเอาโยนให้กินอยู่ดอกก็เลยลืงกับคนนี่พี่น้องมึงแน่ ตะแพงตะแพงพี่น้องจ้าโอ้ ครอบครัวนี่ ใหญ่เป็นสาวเป็นบ่าว ลอยตามหลังกันแบบนี้ตะแพงตะแพงพุ่นนะ เอ้ยไปแล้วพี่น้องจ้า ไปแล้วไปแล้วพุ่น ไปแล้วจ้าพี่น้องพุ่นนะ สะพาน ผู้คนก็ยืนเบิ่งเลยพี่น้องผู้เทิงสะพานพุ่นจ้า คนปั่นจักรยานก็หลายหลายมื้อนี้ อากาศก็ร้อนจ้ามื้อนี้ โอ้ยพุ่นน่ะไปแล้วพี่น้องจ้าไปแล้วจ้าพุ่น นี่ขอสิแลนขึ้นไปลัดทายอยู่เทิงสะพานก่อน ตะแพงดี โอ้เลี้ยงแถวกันไปพี่น้องพุ่นน่ะ มาแล้วมาแล้ว มาเร็วมาเร็วโอ้ยพี่บัตรแพงแต่พี่น้อง มันนี่กว่าเลี้ยงแถวกัน นั่น โอ้ยเลี้ยงแถวตรงเลยจ้ะ น่ะ ลอดใต้สะพานพี่น้องจ้ะ เอ้ย พูนเป็นระเบียบเรียบร้อย เขาแถวกันพี่น้องโอ้ย พุ่นพุ่นจ้ะ ใต้สะพานเนี่ยพี่น้องจ้ะ ว่าไม่ฟิสดัน โอเค โอ้ยเบิ่งพี่น้อง คนมากมากคงนี่ เอาพอไปใช้เดี๋ยวบัดนี้โอ้นเด้ โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องจ้า พุ่นเลี้ยงแถวกันไล่สายไปแล้วพี่น้อง ชีวิตทงพี่น้องจ้าพุ่นนะไปแล้วพุ่นข้องบักใหญ่หนึ่งจ้า อุ้ยแต่แพงอีหลี อุ้ยขอบคุณเด้อหงเด้อในท้ายรูป ขอบคุณค่ะ